ลุงเจอเห็ดไหมครับ เหมือนผู้นำเมืองลับแลเลยนะครับ
เจ้าเข้ามาทำอะไรที่นี่ เจ้าเข้ามาทำอะไรที่นี่
ผมเข้ามาหาเห็ดโคนครับ
เจ้ารู้จักชายผู้นี้ไหมข้าตามหาชายกิจอยู่ตอนนี้ ซึ่งชายกิจเนี่ย
สวยแล้วทุกคน
มันเอาของมีค่าของข้าไป เจ้าบอกข้ามาชายกิจอยู่ที่ไหน
ผมไม่รู้
พาข้าไปหาชายกิจ
ผมไม่รู้ ผมก็บอกอยู่
พาข้าไปหาชายกิจ
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้ทุกคนครับ ผมจะไปหาเห็ดโคนนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยได้ยินชาวบ้านบอกว่าเห็ดโคนเนี่ยขึ้นแล้วนะครับ ผมก็เลยจะลองมาดูฝั่งนี้นะ เพราะว่าเห็ดโคนชุดแรกเนี่ยเป็นเห็ดกระจายนะครับนะปีที่แล้วเนี่ยผมมาหาตรงนี้เนี่ยได้เยอะมากๆเลยนะครับไม่รู้ว่ามันขึ้นหรือยังนะครับ เพราะว่าต่างหมู่บ้านผมเนี่ยตอนนี้เนี่ยขึ้นเยอะแล้วนะ แต่ว่าฝั่งบ้านผมเนี่ยยังไม่ขึ้น ผมก็เลยมาดูฝั่งนี้ ที่ผมเนี่ยเคยมาหารอบที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วเลยนะครับนะปีที่แล้วนี่คือต้องบอกว่าผมเนี่ยได้เยอะมากๆเลยนะ ปกตินะผมจะมากับน้องมอนนะ แต่ว่าน้องมอนเนี่ยไปโรงเรียนนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยวันพฤหัสนะครับผม ก็น้องมอนไม่ได้มาด้วยนะ แล้วก็พี่ๆผมก็เลยมาคนเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยเราจะหมานหรือเปล่านะครับ ก็ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พี เอฟ ซี นะไม่รู้ว่าผมเจอหรือเปล่านะครับ เพราะว่าแดดเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนเลยนะครับ แดดร้อนมากนะครับผมนะก็โอเคทุกคนก่อนไปรับชมคลิปนี้นะผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะก็ใครที่มารับชมคลิปผมใหม่ๆนะก็ต้องขอขอบคุณพี่ พี เอฟ ซี มากๆนะที่เข้ามารับชมผมใหม่ๆนะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเราเดินหากันเลยดีกว่าครับผมนี่เลยนะครับทุกคนเจอหน่อไม้ไหมนี่หน่อไม้ขึ้นเนี่ยไม่แน่เห็ดโคนอาจจะขึ้นนะครับ แล้วก็มีเห็ดนี่น่าจะเป็นเห็ดเมานะครับ แต่ว่าหน่อไม้เนี่ยขากลับเดี๋ยวผมจะเด็ดไปด้วย นี่มันร่อนไปแล้วนะครับ เจอสองหน่อแล้วนะเดี๋ยวจะเด็ดไปด้วย แต่ว่าเราจะเดินหาก่อนนะผมยังไม่อยากจะเด็ดไปนะเพราะว่ามันจะหนักกระเป๋านะครับนี่ปีที่แล้วเนี่ยผมมาหาได้เยอะมากตรงนี้ ที่ผมมาหาเนี่ยดอกบานคอมสวยเลยอะเป็นป่าไผ่นะครับ ไม่รู้นะว่าผมจะเจอหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รับประกันนะครับก็ลองมาเสี่ยงดู ถ้าเจอก็ถือว่า โชคดีไปเลยนะครับ เพราะว่าเห็ดโคนเนี่ย ไม่ได้ขึ้นบ่อยๆนะ ไม่เจอเห็ดโคนก็ เดี๋ยวเราเด็ดหน่อไม้ไปก็ได้ เนี่ยดินปูดแบบนี้เนี่ยเราต้องเปิดดูนะเผื่อเห็ดเนี่ยกำลังจะโผล่ดิน นะครับ เราต้องสังเกตดูดีๆเลยอะ เนี่ยปีที่แล้วผมขุดตรงนี้เยอะมากเดินแล้วก็เจอเดินแล้วเจออีกเดินแล้วเจออีกนะครับ คือแบบสนุกมากผมมาคนเดียวนะตอนนั้น ขุดแทบไม่ไหวนะแล้วก็กลับไปเรียกน้องมอสใหม่นะครับ โหปวก ปวกใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวเราก็ จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปเรื่อยๆ เฮ้ยทุกคน ได้ยินเสียงไหม เหมือนมีเสียงคนตะโกนหาเห็ดโคนเลยนะครับ พี่ๆได้ยินไหม ตามจากด้านล่างนู่นนะครับ แสดงว่า เห็ดโคนอาจจะต้องขึ้น แสดงว่าเห็ดโคนต้องขึ้นแน่นอน อุ้ย นกบินไปเลย เห็ดโคนเนี่ยมันจะขึ้นบริเวณตรงนี้เยอะนะครับ เห็ดกระจายส่วนมากจะขึ้นตรง ไผ่แบบนี้นะทุกคน ถ้าเป็นเห็ดหมูเนี่ยจะขึ้นตาม อีกแบบหนึ่งอ่ะพี่พี่ โอ้โหรกมาก ถ้าคนไม่ชำนาญเนี่ย ผมบอกนะว่าหลงนะ ถ้าไม่เคยมานะครับ เพราะว่าเรามองไปทางไหนเนี่ยก็ มีแต่ ป่าไผ่ทั้งนั้นเลยนะ เขาเรียกว่าไผ่ลวกนะ หน่อไม้ไม่มีเลย เจอแค่สองหน่อนู่นเองนะ ตกใจเลยทุกคนนึกว่าเห็ด ตุ่มๆกำลังแทงดินนะ มันปูดขึ้นมาอย่างกับเห็ดโคน แทงดินเลยนะ โอ้โห ดูอะไรวะเนี่ยทุกคน เดี๋ยวผมเจอขอเปิดแฟลชก่อนนะ ดูอะไรไม่รู้ว่าใหญ่มากลึกไม่รู้ว่าลึกเปล่านะ โอ้ลึกนะครับพี่ๆดูดิ ลึกมาก ไม่รู้ว่า มันคือรูอะไรนะ นี่ทุกคน ผมจำชื่อไม่ได้นะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะครับพี่ๆ เดินหาเรื่อยๆไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ ไป ทุกคน หาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ ยังไม่มีวี่แววที่ผมจะเจอเห็ดโคนเลยนะครับ ก็แสดงว่าต้องรออีกวันสองวันอะ ถึงจะขึ้นนะครับ การเข้าป่าเนี่ยถ้าเรากินอะไรเนี่ยเราต้องให้เจ้าเที่ยวทางเจ้าป่าเจ้าเขาก่อนนะ เดี๋ยวนั่งพักกันก่อนพี่ๆเดินแบบ ขาลากแล้วยังไม่เจอสักดอก อีกอย่างนะ ผมก็หิวมากด้วย ตอนนี้เนี่ยน่าจะเที่ยงแล้วแหละ ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ เราเข้าป่าเนี่ยเราต้อง อย่างน้อยพกน้ำ ก็ยังดีนะถ้าไม่ได้พกอะไรเนี่ย เราน่าจะหิวน่าดูเลยนะครับ เดี๋ยวจะนั่งพักนั่งกินอะไรเสร็จก็ จะเดิน จะเดินกลับแล้วเพราะว่าผมเดินไม่เจอเลยนะ ปกติเดือนนี้เนี่ยขึ้นเยอะมากโซนนี้นะครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนมิถุนาเดือนหก นะ ใครวะทุกคน ไม่รู้ว่าใครเดินมานะ เดี๋ยวนะครับ ผมไม่รู้นะว่า คือใคร อยู่ด้านนู้น อยู่ไกลมาก ไม่รู้ว่าเดินมานี่หรือว่า เดี๋ยวผมจะลองเดินตามดูนะ ไม่รู้ว่าใช่คน หาเห็ดคนหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปทักดู นะครับ เจอไหมทุกคน
โอ้โหจริง
ลุงครับ
อะไรวะ
ลุงเจอเห็ดไหมครับ
เฮ้ยเจ้าเป็นใคร
เอา เฮ้ยทุกคน ลุงคือใครอ่ะ
ข้าต้องถามเจ้าว่าเจ้าคือใคร
เฮ้ยพี่พี่ เหมือนผู้นำเมืองลับแลเลยนะครับ
เจ้าเข้ามาทำอะไรที่นี่
เอา
ข้าถาม เจ้าเข้ามาทำอะไรที่นี่
ผมเข้ามาหาเห็ดโคนครับ
เห็ดโคน
ใช่
ที่นี่มีเห็ดโคนด้วยเหรอ
มีครับผม
งั้นข้าจะถามเจ้าอะไรบางอย่าง
เดี๋ยว ทุกคน เหมือนจะเป็นผู้นำเมืองลับแล
มาคุยกับข้าก่อน
แป๊บนึงครับผมจะเข้าไปใกล้ๆลุง
ข้าถามอะไรเจ้าหน่อย
ได้ครับ
เจ้า รู้จักชายผู้นี้ไหม ข้าตามหาตัวมันอยู่
ใครอ่ะตามหาใครครับ
เจ้ารู้จักใช่ไหมถ้าข้าบอกไป
ผมยังไม่รู้จักเลยท่านยังไม่ได้บอกผมเลย
ข้าตามหาชายกิจอยู่ตอนนี้ ซึ่งชายกิจเนี่ย
สวยแล้วทุกคน
มันเอาของมีค่าของข้าไป
ชายกิจไหนอะผมไม่รู้จักครับ
เจ้าไม่รู้จักแน่ใช่ไหม
ใช่ครับผมไม่รู้จัก
แต่ทำไม พวกเจ้าถือไอ้ตัวนี้เหมือนชายกิจเลย
อ๋อผมมาหาเห็ดไงผมก็เลยถ่ายคลิปหาเห็ด อืม
ไม่รู้จักแน่นะ ถ้าเจ้ารู้จักแล้วเจ้าไม่บอกข้า ข้าจะมาจับตัวเจ้าไป
ผมไม่รู้จักจริงๆครับ
ถ้าเจ้าบอกข้าว่าเจ้ารู้จัก เจ้าก็จะได้สิ่งตอบแทนมหาศาล เจ้าเลือกเอา เจ้าจะบอกไม่บอก
ผมไม่รู้จักจริงๆ
เจ้าโกหกข้าใช่ไหม
ผมไม่ได้โกหกนะ
ตอนนี้ ข้าไม่มีใครมาอยู่กับข้า ข้าเลยสั่งไม่ได้ ถ้ามีคนอยู่กับข้า
ท่าน
ข้าจะสั่งจับเจ้าไป เพื่อเป็นตัวประกัน
ไม่ท่านอ่ะทำตัวท่านเองไม่ใช่เหรอ
เจ้าเป็นใครถึงรู้จักข้า
แต่ว่าผมรู้ผมอ่ะ รู้จักพี่แฝดอยู่
นั่นแหละ มันเป็นน้องไอ้แฟด ชายกิจเป็นน้องเจ้าแฟด เจ้ารู้จัก เจ้ารู้จักแล้วใช่ไหม เจ้าทำไมไม่บอกข้า
เฮ้ย อย่าเข้ามานะผม ทุกคนผู้นำเมืองลับแลนี่แบบ
ข้าจะทำของใส่เจ้า เจ้าไม่บอกข้า เจ้าก็ต้องรับผลตอบ
แล้วทำไมต้องตามหา ชายกิจด้วยอ่ะ ผมไม่เข้าใจอะครับ
บอกทำไม มันเอาสร้อยเอาของมีค่าสำหรับของข้าไป
ทุกคนเรื่องนี้ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะ
แม้กระทั่งลูกเมียของข้ามันก็เอาไปหมด
เรื่องนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะ แต่ว่าอย่าเข้ามาใกล้ผมนะผมผมไม่รู้จักท่าน
เจ้าไม่มีสิทธิ์มาบอกแบบนี้กับข้า
เห็นไหม ลูกน้องของท่านก็ไม่อยู่สักคนเพราะว่าท่านน่ะทำตัวท่านเองไม่ใช่เหรอ
ไป ปล่อยพวกมันไป ยังไง ไอ้พวกองครักษ์ผู้นั้น มันก็ต้องได้รับผลพวกมันทำไว้ ข้าจะทำงานข้าจะทำให้พวกมัน ค่อยๆเจ็บไปทีละคนทีละคน
ท่านทำแบบนั้นท่านก็ไม่มีความสุขหรอกผมจะบอกให้
มันเป็นความสุขของข้า ที่ข้าต้องทำแบบนี้ก็เพราะมันคือความสุขของข้า เจ้าบอกข้ามาชายกิจอยู่ที่ไหน
ผมไม่รู้ ผมก็บอกอยู่นะว่าผมไม่รู้
ไม่รู้กันเลย
เพราะว่าผมก็มาหาเห็ดของผมอะ
เจ้ามาเห็ดที่นี่ เพราะว่าชายกิจ มันก็เคยเจอเห็ด เจ้าต้องรู้จักกัน
ถ้าผมบอกว่าผมรู้จักอะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน
เจ้าพอจะรู้จักที่ที่มันชอบหลบซ่อนตัวไหมบอกข้ามา
ผมไม่รู้เหมือนกันครับ ผมรู้แค่ว่าอาจจะอยู่บ้านเขาแค่นั้นแหละ
ไม่ เจ้าถึงปิดบัง ข้าได้ขนาดนี้ ข้าจะจัดการเอง เจ้ารอรับผล ที่เจ้าต้องเจอได้เลย เตรียมตัวให้ดี เจ้าได้รับผลตอบแทนแน่ เจ้าจะได้มีความเจ็บปวดรับรู้ถึงความเจ็บปวด
ท่านก็เลิกทำแบบนี้เถอะ ต่างคนต่างอยู่เลยดีกว่าก็ได้
ข้าจะไปตามทางของข้า
ท่านมาทางไหนก็กลับทางนั้นเลย
เจ้าไม่มีสิทธิ์มาไล่ข้าแบบนี้
ทำไมผมจะไม่มีสิทธิ์ล่ะ
ข้าเป็นถึงผู้นำนะ เจ้ามันก็แค่ชาวบ้าน เจ้าไม่มีสิทธิ์มาสั่งผู้นำแบบข้าได้
พี่พี่ ไม่รู้นะว่าจะเอาไงต่อดี
เจ้าอย่ามาเข้ามาในเขตพื้นที่ของข้า
ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะมาหาท่านเลยผมตั้งใจมาหาเห็ดโคน แค่นั้นเองครับท่าน
ไป อย่าให้ข้า โมโห เจ้าไปมากกว่านี้
ยังไงท่านก็หา ชายกิจไม่เจอหรอกผมบอกแค่นั้นแหละ
ข้าต้องมีต้องได้เจอ
เพราะว่าท่านน่ะ ตอนนี้ไม่มีใครอยู่กับท่านเลย ท่านเนี่ยก็อยู่อยู่ตัวคนเดียวไม่ใช่เหรอ
อยู่ของข้าข้ามีพื้นที่ของข้า ข้ายังมีเมืองที่ข้าปกครอง
ท่านมาทางไหนก็กลับทางนั้นผมก็มาทางไหนผมก็จะกลับทางนั้น
ไป พาข้าไปหาชายกิจ
ผมไม่รู้ผมก็บอกอยู่
พาข้าไปหาชายกิจ
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้
อุ้ยคน
พาข้าไปหาชายกิจ
เขาตามมาแล้วพี่
เจ้าหนีข้าไม่พ้นหรอก ข้าจะตามเจ้าไป
เขาจะตามผมมานะครับพี่พี เอฟ ซี เดี๋ยว ผมจะรีบหนีออกจากที่นี่ก่อนนะ ตอนนี้เขาอาละวาดหนักแล้ว ผมนี่ไม่กล้าเข้าไปไกล
เร็ว
อุ้ย ทุกคน ท่านผู้นำเมืองลับแลน่าจะไม่ตามผมมาแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ ผมวิ่งไปแบบสุดแรงเลยอะ ทุกคนไม่น่าเชื่อนะว่าผมจะเจอ ผู้นำเมืองลับแลเนี่ยอยู่แถวนี้นะครับท่านบอกว่า ท่านเนี่ย ถามว่าเจอองค์ชายกิจไหมผมก็ตอบไปนะว่าผมไม่เจอ นะครับเหมือนเขาจะรู้ด้วยนะว่าผมรู้จักกับชายกิจ นะครับ โห วิ่งแม่งเหงื่อแบบเหงื่อแตกเลยทุกคน ผมนี่ไม่กล้าเข้าไปอยู่ใกล้เลยนะกลัวว่า มันจะ เล่นของใส่ผมผมก็เลยต้องวิ่งหนี นะครับ ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ผมก็จะไม่หลงเชื่อเด็ดขาดเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ผู้นำเมืองลับแลเนี่ยไม่มีสติแล้วนะครับ จนแบบไม่มีใครอยู่กับเขาแล้วนะ ทุกคน ไปเดี๋ยวเราก็ จะเดินทางกลับละ เห็ดโคนผมก็ไม่เจอนะ เกือบไม่รอดนะครับเมื่อกี้ ผมต้องกลับไปบอกเขา กับ พี่กีดอีกนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ผู้นำเมืองลับแลเนี่ยออกอาละวาดหนักเลยนะ แบบเขาไม่ฟังอะไรเลยอะนะครับต้องไปบอกพี่กิตให้ระวังตัวมากกว่านี้นะเพราะว่าเขาเนี่ยเหมือนจะ เอาจริง นะครับพี่พี เอฟ ซี นะก็โอเคทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะรีบเดินทางกลับเลยดีกว่าไว้เจอกันหน้าผมสวัสดีครับ